พี่น้องพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมากินมิ้มนี่นี่นี่พี่น้องนี่ วันนี้ผมแต่งงูงะงูงะอยู่พี่น้องนี่ มากินมิ้มมากินมิ้มพี่น้อง โอ้มาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินมิ้มเด้อพี่น้อง
ก็ถึงตัวน้อยเลย
อืม
อยู่ในตัวน้อยนะมึง
มาอยู่ตะโกน นี่เด้อค่ะเด้อมิ้มมิ้มมิ้ม อืม มิ้มพี่น้องมิ้ม อืม มิ้ม อืม อืม ครั้งแรกในรอบสามสิบสามปี <laughs> ครั้งแรกในรอบสามสิบสามปี มิ้ม เป็นเป็นผึ้งขนาดเล็กนะครับพี่น้องเป็นมิ้มหรือนิ่ม มาเอิญมิ้ม มีน้ำฮะน้ำหวาน นี่ครับมีน้ำหวานแล้วก็มีไข่มันครับ พี่น้อง อืม มีไข่พร้อมมีน้ำหวานพร้อมครับ กินเลยครับ อืมฮึอืม อืม แซ่บสวยพี่น้อง แซ่บสวยพี่น้อง ครั้งแรกในรอบสามสิบสามปีครับพี่น้อง อืม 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 แซ่บแซ่บแซ่บ ออกรสชาติหวานหวาน แล้วก็มันครับหวานหวานมันมันของหวานแล้วเกิดน้ำหวานของมัน มันก็ก็ได้จาก ไอ ตัวตัวไข่ของมันลำตัวตัวของมันนะครับเด้อ มันเลยออกหวานหวานมันมันนะครับ มิ้ม อืม รสชาติดีเหรอ รสชาติดีนะครับ เราก็ต้องเขี่ยตัวเขี่ยตัวตัวมีชีวิตมันออกไปก่อน เราจะไข่มัน <laughs> เราก็กินไข่มัน กินตัวอ่อนของมันนะครับเด้อ ตัวแม่มันอย่าไปกินมันมันมันตอดปาก <laughs> อืม อืม อันนี้อย่าไปเกินนะครับเด้อ อันนี้อย่าไปเกินนะครับอันนี้อย่าไปเกินนะ กินเฉพาะน้ำมันอะไรมันนะครับอย่าไปอย่าไปเกินเด้ออันนี้เด้อ อันนี้ต้อง คายนะครับ อย่าอย่าอย่าไปอย่าไปกลืนนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมอันนี้ก็พากินมิ้มครับ ครั้งแรกในรอบ ไอ้ สามสิบกว่าปีนะครับ เพราะว่าตอนเป็นเณรเป็นพระเนี่ย บ่เคยกิน <laughs> บ่เคยฉัน พอได้สึกออกมาก็ได้กินของแปลกๆพี่น้อง ได้สึกออกมานี่มีประสบการณ์หลายอย่าง ได้ทำอะไรแปลกๆ ได้ทำอะไรที่ย้อนยุค ได้ทำอะไรที่เราไม่เคยทำนะ เป็นประสบการณ์ชีวิตอีกแบบหนึ่ง ในการ ใช้ชีวิตของชาวบ้าน เราก็ได้รู้ได้เห็นการดำรงชีพของชาวบ้าน ทุกคนต่างคิดหาอย่างครับ ของยังชีพครับ เงิน เงินครับ ข้าวของ ชาวบ้านจะต้องหานะครับ ก็ต้องหา อันนี้ก็คือสิ่งที่จำเป็นนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็คือสิ่งที่ นอกนอกความจำเป็นบ้างนะครับ สิ่งที่จำเป็นก็คือ อาหารของยังชีพข้าวของ แล้วก็ต้องหาเงินมา support ในครอบครัวนะครับเด้อ หาเงินมาครับ support ในครอบครัวดูแลครอบครัวตัวเอง ดูแลครอบครัวตัวเองยังไม่พอเด้อยังดูแลสังคมด้วยเด้อ ถ้าว่าดูแลสังคมแบบไหน ฌาปนกิจเอ่ยนะครับ งานบุญบ้านโน้นงานบุญบ้านนี้ ตรงตำบลโน้นตำบลนี้ก็มาแห่มาแหนมาเนี่ย ต้อง support สังคมนะครับเด้อ ผมสึกออกมาผมก็ได้สัมผัสได้รู้ได้เห็นนะ ตอนเราเป็นพระเราไม่รู้เราไม่เห็นนะ ว่าสังคมเขาเป็นแบบไหน เราก็อยู่เฉพาะในรั้วของเรา แต่พอเราสึกออกมาปุ๊บ เราก็ได้รู้ความเป็นไปเป็นมาของ ชาวบ้านว่าชาวบ้านดำรงชีพอย่างไร ต้องทำจัดการชีวิตตัวเองอย่างไร จัดการสังคมอย่างไร เด้อครับเด้อ อันนี้ก็คือ มาเล่าสู่กันฟังที่เสิร์ฟต่อเนื่องจากการกินมิ้ม <laughs> กินมิ้มก็เลยเล่าสู่กันฟังเด้อครับเด้อ ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับเด้อที่กด ติดตามกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับผมแล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเด้อสวัสดีครับผม